ไม่พอสนดอก เจ้าสิมานอนเฝ้าจังใดก็เรื่องของเจ้า
อุ้ยเฒ่าสิตายแล้วบ่รู้จักหยังเนาะ
อยากไล่ไล่โลดนี่ไล่โลดเลยนะนี่ ไล่โลดไล่เข้าไปเขาไม่ได้ฟังดอกข้างเดียวนะ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมาก เมื่อเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Travel ได้มีการโพสต์คลิปเหตุการณ์ ขณะที่คุณป้าท่านหนึ่งยืนขวางหน้าตู้ เอ ที เอ็ม แห่งหนึ่งที่จังหวัดสกลนคร เพื่อกดซื้อจองสลากกินแบ่งรัฐบาล โดยคุณป้าท่านนี้ได้แซงคิวคนอื่นที่มานอนรอก่อนหน้านี้ จึงทำให้มีปากเสียงกัน ซึ่งทางเพจดังได้ระบุข้อความว่าอาชีพเดียวกัน ป้าก็ควรมีน้ำจิตน้ำใจให้กันนะ อย่าเห็นแก่ตัวเลย เหตุการณ์ป้าเจ้าถิ่นไม่ยอมให้คนมานอนรอตั้งแต่หนึ่งทุ่ม กดซื้อจองหวยพิกัดสว่างแดนดิน ที่จังหวัดสกลนคร ป้าคนไทยด้วยกัน อาชีพเดียวกัน ต้องช่วยเหลือกันนะครับ โดยหลังจากคลิปนี้ได้ถูกเผยแพร่ลงไป ทำให้เป็นที่วิจารณ์เป็นอย่างมาก ซึ่งทางคนถ่ายคลิปยังเผยอีกว่า ป้าคนนี้มาทีหลัง แต่จะอ้างสิทธิ์เป็นตู้ของตน และยังท้าทายให้ถ่ายคลิปอีกด้วย